สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของหุ้น3รัฐนะคะ ประจำวันที่ 4 มกราคมปี 66 นะคะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ วันนี้รัสเซียกับเยอรมันเด้อเลขจะมาคล้ายๆกันนะคะ รัสเซีย 4 กับ 7 6 กับ 9 4 0 4 1 4 2 4 3 4 6 4 7 4 9 นะ 70 71 72 73 74 76 79 นะคะ 064 467 769 971 693 จับคู่ก็ 4774 4664 4994 9779 นะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ 791 ถ้าเลขคี่นะคะ 791 793 795 เนาะ 460 462 468 เลขคู่ ถ้าทางนอนก็ 470 472 471 479 691 693 695 โชคดีทุกคนนะ จับไขว้ง่ายๆสั้นๆเนี่ย 4 ตัวนี่เลยนะ หันเอาเด้อ ต่อไปอังกฤษ 9 กับ 6 3 กับ 2 90 91 92 93 96 60 62 63 67 68 ถ้าเป็น 2 ก็ 20 22 24 26 28 29 นะ 3 ก็ 30 31 32 36 39 3 ตัวก็ 268 935 139 326 นะคะ 693 เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ เลข 4 ตัวนี่แหละจับหันเอาเด้อนี่ ต่อไปรัสเซีย 6 กับ 7 6 กับ 9 7 กับ 0 เราจับ 6 กับ 7 ให้เนาะ 60 64 67 69 70 71 74 76 79 970 697 490 793 จับคู่ก็ 60 06 67 76 79 97 90 09 นะคะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ วันนี้เยอรมันกับรัสเซียเด้อมาเหมือนกันนะ วันนี้เน้น 9 เด้อวันนี้ 927 อีกกรณีหนึ่งคือ 9 กับ 6 967 3 ตัวนี้เลยเด้อ 967 ที่มาเหมือนกันจับคู่กันเอานะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะโชคดีทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ